ครับ
อันนี้ไหนจ๊ะ
นี่ครับนี่ครับ กำลัง
อันนี้ไหน เราเอามาสามหุ่นมาใส่ได้เลย
อารานด้ายักษ์ครับ กำลังเริ่ม ติดตั้ง นู่นครับน้ำลึกครับลึกมาก เดี๋ยวรอดู ครับ ชันมากครับนี่ ดูนะครับ อาดานด้าจะไหวไหม ดึงดูครับ ความลึก ไหวไหมครับเดี๋ยวดูกันครับ ครับ ดูแล้วน่าจะไม่พอครับ12 เมตร ต่ออีกหนึ่งท่อนครับ ดูที่จะไหวไหม เป็น18 เมตรครับท่อนที่2 6 เมตรท่อนแรก12 เมตร นู่นครับน้ำ
สี่ข้างนี้สามข้าง
ลึกไหม ลึกสุด สาย30 เมตรแทบไม่ถึงนาครับ ลงไปลึกเลย นะครับ
มันมีสองด้านนะตัวไอ้รูอะ
นี่ครับ กลายเป็น18 เมตรครับ ดูนะครับ จะไหวไหม36 36L
เดี๋ยวก็เนี่ยไอ้ นี่ไหนอยู่ข้างล่าง
รอดูครับ เดี๋ยวจะเทสแล้วครับ เอาไว้งั้นก่อนมด เดี๋ยว นี่ต้องมาดึงตรงนี้อย่าเหยียบตรงนั้นไม่ถึงไม่ทัน น้ำ
ห้าก่อน
จับไว้สองคน พยุง
ห้าก่อน
เออ ลองดูครับลองดูครับขึ้นมาแล้วครับ พญานาคเราสายยังให้หัก
เร่งหน่อยมันชัน มันชันนะมันบ้วนกลับเร่งหน่อย
สายหักไหมนะ
เนี่ยครับ
ทันครับทันมากครับดูครับดูครับขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วเริ่มขึ้นมาแล้วจับไว้จับไว้จับไว้ปังคงไว้ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว นี่ครับ ขึ้นแล้วครับ เอาดาด้าเรา ได้ไหมครับอย่างนี้ได้ไหมครับ หน้า8ครับ ครับไปดูน้ำกันครับ
โอ้คนหลายปกติใหญ่มา
นี่ดูครับแรงน้ำเดี๋ยวเบาก่อนได้ไหมเอาอะไรลองดีๆโอ้มันแรงมากเลย เบาหน่อยอย่าให้มันเดินกลับอ่ะ เอาอย่างนี้ก่อน โอเคครับ ดูครับ หน้า8โอ้ เป็นไงครับ เจ๊โหดจัดให้ แรงมากครับหน้า8นี่ครับใช้เครื่อง36ปั่นครับ18 เมตร2เพลาต่อครับ12 กับ 6ครับนู่นครับลึกไม่ลึก ลึกไม่ลึกลึกไม่ลึกดูเอาเลยครับ ลึกมากครับนู้นนาคหมุนอยู่นู่นไอ้ กระดานหน้าหมุนแล้วครับนู่น ยาวไหมครับยาวไหมครับท่านผู้ชม นี่ครับ30 เมตร ปั่นด้วย7ปั่นเท่าไหร่ลูก75ครับ55ดูจะ ช้าไป75เลยครับ วันนี้5 ชั่วโมงน้ำแห้งคลองแน่ เลยครับ
ต้องแบบยาวอะไร
ดูสิครับแป๊บเดียวไปนู่นแล้วน้ำ เจ๊สายโหด
ต้องขายทุกอย่างรู้ป่ะ ทั้งหมด
ดูสิครับ แรงไหมครับ สะใจเลยครับ นี่ครับเจโหดจัดให้ครับ ทีมงานเจ๊โหด นี่ครับ บริษัท เจ๊โหด
ทำไมเขาไม่ทำมาเขาให้มาแบบนี้เลย
มดดูหันหลังหน่อยสองทาง นี่ครับนี่ครับ พี่เบียร์ ดูข้างหลังหน่อยลูก นี่ครับลูกชายที่ไปซื้อกันมาครับ นี่ครับ
ติดทุกวันอาทิตย์
นี่ครับ มีเบอร์โทร เชิญนะครับ เจ๊โหดจัดให้ครับ ตัวนี้ หน้า8น้ำเข้าสองทางนะครับนี่ ลึกไหมครับของผม18 เมตรครับตัวนี้18 เมตร18 เมตรจัดเต็มเลยครับนี่ ติดเครื่องไม่หนักเลยครับ สบายสบาย หน้า10ก็น่าจะสบายครับ อย่างนี้ของเราวางอย่างนิ่มครับนี่เอายาง6 ล้อมาลอง หมุนนิ่มเลยครับ นะครับ เด็กๆตั้งกันแป๊บเดียวครับ ไม่นานครับ โอเคครับขอบคุณครับเจ๊ครับ
อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ร้านเจ๊โหดการเกษตร จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอทางการเกษตรใหม่ๆ ได้ทั้งช่องเพจ YouTube TikTok และ Line ติดต่อได้ในเวลางานเท่านั้น วันจันทร์ถึงวันเสาร์ 8 โมงเช้าถึง 17 นาฬิกา นอกเวลาทำงานหรือวันหยุด งดรับสายงดตอบไลน์ปิดเสียงไว้วันจันทร์ติดต่อมาใหม่นะคะ